สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ครับวันนี้พามาชมทางเดินใต้ดินนะครับที่เชื่อมกับสามย่านมิตรทาวน์ครับ ทางเดินจะอยู่ชั้น B1 นะครับ บริเวณใกล้ๆด้านหน้าของ Big C Food Place ครับ เนื่องจากเขาไม่ให้ใช้ขาตั้งกล้องก็เลยลงมากันแบบตัวเปล่าแล้วกันนะครับ พาชมบรรยากาศนะครับ มาชมไปพร้อมๆกันนะครับว่าบรรยากาศของทางอุโมงค์ใต้ดินเป็นอย่างไรครับ ตรงจุดนี้จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่สำหรับขาฮิปสเตอร์แล้วก็ชาวที่ชอบการถ่ายรูปลง IG อะไรต่างๆนะครับ บรรยากาศจะละม้ายคล้ายๆกับพวกทางไป subway ของเมืองนอกแถวๆลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แม้จะเป็นวันธรรมดาก็จะเห็นผู้คนสัญจรกันอยู่โดยทั่วไปตลอดเลยนะครับแทบจะไม่มีช่วงที่ไม่มีคนเลยนะครับ แอบนึกเสียดายว่าช่วงโควิดไม่ยอมมาถ่ายรูปตรงจุดนี้เอาไว้นะครับตอนนี้คนก็ค่อนข้างเยอะแล้วอย่างที่เห็นนะครับ จะว่าไปแล้วตรงจุดนี้ก็จะมีมุมที่ถ่ายรูปสวยๆค่อนข้างเยอะอยู่ครับ มีสะพานกระจกด้วยนะครับ อารมณ์ประมาณคล้ายๆสะพานที่เมืองจีนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้ามาช่วงเวลาที่ไม่มีคนน่าจะได้ภาพ landscape สวยๆแบบพวก street art อะไรประมาณนี้อยู่ได้นะครับ เรียกได้ว่ามาเก็บบรรยากาศไลฟ์สไตล์ของชาวกรุงเทพมาให้ชมกันนะครับ ว่าเขาอยู่กันยังไง เดินมาสุดทางก็จะพบกับว่ามันเป็นทางสามแยกนะครับ น่าจะเลี้ยวไปขึ้นสถานีรถไฟใต้ดินนะครับ เอาตรงๆบรรยากาศในโซนนี้นะมีความรู้สึกคล้ายๆกับโตเกียวหรือโอซาก้ามากๆเลยครับ อันนี้จะเป็นทางไปจัตุรัสจามจุรีสแควร์หรือยังไงนี่แหละครับ จะพาไปชมทางออกอีกด้านหนึ่งนะครับว่าจะพาเราไปที่จุดไหนกันแน่นะครับ โอ้โห และแล้วก็พาเราไปที่ทางออกที่ชั้นปกตินะครับ แล้วสถานีรถไฟใต้ดินอยู่ตรงไหนกันน้อ ที่นี้นะครับก็จะเป็นทางลงสถานีรถไฟสามย่านนะครับ น่าจะตรงข้ามวัดหัวลำโพงครับออกมาก็จะเห็นตัว ห้างสามย่านมิตรทาวน์อยู่ด้านหน้านะครับฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ กลับลงสู่ใต้ดินอีกสักครั้งนะครับ สถานีรถไฟค่อนข้างเงียบครับ เอ๊ะหรือว่าทางใต้ดินกันแน่นะครับยังสงสัยกันอยู่ครับทางเข้า train ด้านขวามือนะครับด้านหนึ่งสองด้านจะไปห้างนะครับอีกด้านหนึ่งจะไปทางรถไฟใต้ดินครับ ต้องสังเกตจากป้ายให้ดีๆนะครับว่าจะมีป้ายทางเข้า train นะครับ เข้าต้องเดินขึ้นบันไดประมาณสักครึ่งชั้นนะครับ น่าจะมีกระไดเลื่อนเนาะคนที่พิการก็คงจะลำบากแน่ๆท่านที่พิการหรือว่าคนแก่หรือว่าคนท้องสามารถใช้ลิฟต์ได้นะครับ Social Distance ก็จากสถานีรถไฟใต้ดินก็เดินลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดินเข้าห้างได้สะดวกครับ ทางเดินไปสามย่านมิตรทาวน์ป้ายค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับถ้าเทียบกับทางเดินออกไปทางจุดอื่นนะครับ มีเวลาปิดประตูด้วยนะครับ ที่นี่ไม่ได้เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้มาประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ คนทำงานเลยค่อนข้างจะเยอะครับ น่าจะเป็นช่วงคนที่ทำงานเขาออกมากินข้าวเที่ยงกันพอดีนะครับ ประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับ คนก็เลยเดินกันขวักไขว่รวมถึงพวกนักศึกษาก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ ตัวทางเชื่อมใต้ดินของสามย่านมิตรทาวน์นั้นความยาวแค่ประมาณ 200 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นช่วงอุโมงค์ใต้ดินที่ค่อนข้างสั้นครับ นึกเสียดายตอนที่ไม่มีคนเดินทางจุดนี้นะครับ ช่วงโควิดไม่ยอมมาถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ ก็เลยต้องรับบรรยากาศคนเยอะนิดนึงครับ ถือว่าชมบรรยากาศสดๆจากสถานที่จริงนะครับ บรรยากาศจริงไปก่อนแล้วกันนะครับ บรรยากาศเซลฟี่ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ บรรยากาศแบบเรียวๆนะครับ ชมกันต่อนะครับ ช่วงนี้ก็คนจะเริ่มเงียบลงนิดนึงแล้วครับ เป็นช่วงเที่ยงกว่าๆแล้ว
มันอ่านของมันไม่ออกไงประเด็นคือ
ครับเราจะเดินเข้าโซนของพื้นที่ของสามย่านมิตรทาวน์แล้วนะครับ องค์ประกอบหลายจุดในพื้นที่แห่งนี้นะครับ เหมาะกับการถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอเป็นอย่างมากเลยครับ ต้องยอมรับ เราสามารถใช้เวลาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ 1 ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าเกิดคนที่ชอบการถ่ายภาพนะครับ สุดทางก็จะเจอปากทางที่จะเข้ากับห้างสามย่านมิตรทาวน์นะครับ บรรยากาศสไตล์ New Normal ของกรุงเทพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สิ้นเดือนมิถุนายน 63 ครับ ห้างสามย่านมิตรทาวน์เป็นห้างที่ดูดีมาก ๆ เลยนะครับ เทียบกับ คำล่ำลือนะครับ จะแวะมาเที่ยวนะครับ แนะนำให้ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะว่าห้างค่อนข้างกว้างใหญ่มาก ทางเข้ามีขายหน้ากากอนามัยด้วยนะครับ เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนะครับ ค่อนข้างแปลกตาทีเดียวเชียว ราคา 100 บาท 12 ชิ้นนะครับ ดูแล้วน่าจะถูกกว่าตามร้านขายยาแล้วก็ถูกกว่าตามตลาดข้างนอกด้วยซ้ำไปนะครับ พวกอุปกรณ์ ชาร์จมือถือ แล้วก็อุปกรณ์ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคด้วยนะครับ ทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมคลิปต่อไปจะเป็นห้างสามย่านมิตรทาวน์แล้วก็โรงหนังเฮาส์สามย่านกันนะครับ